สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่บ้าบอคอแตก Nickiie & Jahchid ค่ะ
วันนี้เราไปเจอ trailer trailer หนึ่งมาเป็น teaser เนอะซีรีส์เรื่อง KinnPorsche
The Series รักโคตรร้ายสุดท้ายโคตรรัก ชื่อยาวมาก อ่านชื่อภาษาอังกฤษถูกใช่ไหม ถ้าผิดก็ขออภัยนะคะ
ใช่ ซึ่งเราเห็นเขาแบบเป็น topic เมื่อวาน ที่เขาเหมือนเขาปล่อย trailer trailer ตัวเนี้ยเมื่อวาน
teaser
ใช่ ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่านักแสดงคือใครบ้างแต่ teaser เก้านาที
เออ คือแอบงงอยู่ว่าทำไม teaser นานจัง เพราะปกติคำว่า teaser มันจะแบบสั้นๆเนาะ
เออ
เออ
ซึ่งเดี๋ยวเราจะต้องไปดูกันว่า เรื่องนี้เป็นยังไง ฉายช่องไหนก็ยังไม่รู้ไม่รู้เรื่องละเอียด
แล้วก็แบบใครเป็นคนสร้างซีรีส์เรื่องนี้ก็ยังไม่รู้เนาะ
ใช่ ต้องไปดูกันเลยค่ะ อืมสีสวยนะ
อืม
เฮ้ย คุ้นมากเดี๋ยวกันนะ
ช่วยกูด้วย ห้าหมื่น
ห้าหมื่นเลย
มึง ใช่คนนี้เล่นวอนปะ
จัดให้
อืมไม่น่าใช่
เออ ตัดต่อดีมาก
โอ้โห
เออ
เก่งอะไรขนาดนั้นนะงงมากเลยอุ้ยมีมีดนะ
เออ
มีมีดนะกลืนน้ำลายด้วย หนี หนีจ้า
ค่าจ้างกู รับบัตรเครดิตไหม นี่มึงกวนตีนกูเหรอ มึงเอานี่ไป ถ้าของปลอมมึงเจอกูแน่ กูชื่อคิน
พระเอกเหรอ
มึงชื่ออะไร กูชื่อ ไอ้พอด
พอช
มีคนมาตามหามึงว่ะ ใครวะ
คิดพอช
เชี่ย
คืออะไรอะ
จองไปทำมึงวะ
ลูกน้องมันเรียกว่า
โอ้โห
คุณคินอะไรของมันอ่ะ
ไอ้เหี้ย
นี่มันรุ่น super limited edition เลยนะคงทั่วไปนี่หาซื้อไม่ได้แล้วนะ
สรุปได้เท่าไหร่เฮีย หรือว่ามันมาทวงนาฬิกาคืนวะ
เฮ้ยระเบิดลงอีกแล้วกู เฮ้ย เฮ้ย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 ไอ้พอด มึงอย่าเพิ่งเข้าไปตอนนี้เจ๊โยกกำลังเดือด
เดือดเรื่องอะไรวะพี่
เฮ้ยสไป
เฮ้ยทำไมเขามาบีวะ
ไอ้พอส กูไล่มึงออก
อ๋อโดนมาพังร้านเพราะมันเหรอ
อ้าวทำไมอ่ะ
ไล่กูแต่ที่มออยู่ที่ทำงาน
ไม่น่าจะเป็นคนที่ให้นาฬิกาปะ
เช่ มึงรีบปิดไฟแล้วห้ามออกไปไหนเลยนะเว้ย โอเช่ โอเช่ ไอ้เช่ ไอ้เช่ เนี่ย ต้องทำขนาดนี้เลยเหรอวะ มึงก็ต้องทำขนาดนี้เลยเหรอ ก็เฮียบอกให้ผมซ่อนอ่ะ
อืม
ไอ้พอส มึงต้องช่วยกูด้วย
ยังไงอ่ะ
บ้านเนี่ยเป็นของกูละ
มึงต้องการอะไร
มาเป็นบอดี้การ์ดให้กู
อยากอะไรเป็นบอดี้การ์ด
เชี่ยบ้านอลังการขนาดนี้
ฟิล์มมันเนี่ย
แถมจ้างบริการเยอะชิบหายแค่แม่งเวอร์สัตว์ มึงต้องทำเรื่องเฮียแน่เลย กูไม่มีวันเป็นบริการให้มึงเลยเคน
เดือนละแปดหมื่น พอไหม
โอ้โหพี่ต้องเจอเล่นด้วย
โอ้โห
ลูกชายบ้านนี้แม่งต่างกันคนละขั้ว คุณหนูแทนคุณ ชื่นชอบซีรีส์เป็นชีวิตจิตใจ
มึงเพกกันตายปะวะฮะเพกกันตายปะวะ
เหล่าบอดี้การ์ดเลยได้รับความบันเทิงไปเต็มๆ
นี่มึงบังอาจไปตั้งใจดูเหรอ
โอ้ย
บอดี้การ์ดอันนี้น่าจะดีนะเมื่อกี้
ส่วนลูกชายคนเล็กของบ้าน ชื่อคุณคิน
กลับมาแล้วครับคุณคิม
คิม
ชอบทำให้พวกบอดี้การ์ดขนหัวลุกไปหมด เขาเหมือนคนหายสาบสูญ
อ๋อ คุณคิมมาเปลี่ยนรถ
สุดท้ายคุณคินภายนอกดูเป็นคนเย็นชาก็จริง แต่แท้จริงแล้วเป็นคนฉลาดรักพวกพ้อง
Cheers.
และมีความเป็นผู้นำสูงมาก มึงโชคดีแล้วที่ได้เป็นบอดี้การ์ดให้กับคุณคิน ต่อไปคุณคินน่าจะเป็นผู้กุมอำนาจทั้งหมดของตระกูล
มันถึงได้บ้าอำนาจงี้
ไปชงกาแฟมาให้กู
กูไม่ทำ
มึงต้องทำ
กูไม่ทำ
งั้นกูทำเอง
ฉันงง ฉันงง แค่ชงแค่กาแฟแก้วเดียว
อุ้ย
บริการหรือพ่อมึงวะ โหดชิบหาย
ตลอดนะ ให้อภัยแล้วกัน ทำไมต้องเป็นมันด้วยปะ
นอกจากฝีมือแล้ว มันยังมีเบื้องหลังที่เกี่ยวข้องกับตระกูลของเรา
อืม
อ้าว ยังไงอะ
ตอนนี้ ศัตรูเริ่มเคลื่อนไหว
โอกาสของเรามาถึงแล้ว
ปัญหาเดียวของเราตอนนี้ คือบริการคนใหม่ของคุณคิน
มันเป็นใคร
ที่แท้ก็คนสำคัญนี่เอง งั้นมึงจัดการมันได้เลย
ก็น่าดูอยู่นะ
เออ บูบูอ่ะบูมากเลย
เออเป็นหนังแอคชั่นอ่ะ
ฟ้า เราต้องทำแบบนี้จริงๆหรอ
อุ้ยรุ่นใหญ่
จริง แต่นี้ใครๆก็มาเล่นซีรีส์วายเนาะ
เออ
มึงบ้าไปแล้วคิน ถ้ามึงตายไปกูก็ซวยดิวะ
คืนนี้ อยู่เป็นเพื่อนกูได้ไหม
ทำไมเสียงเขาต้องเข้าเสาขนาดนั้น
กูทำทุกอย่างเพื่อมึงนะเว้ยเช่
ถ้าเฮียทำทุกอย่างเพื่อผมอะเฮียต้องฟังที่ผมพูดดิ เรามีกันอยู่แค่สองคนนะเว้ย แล้วถ้าเฮียเป็นอะไรไปขึ้นมา แล้วผมจะอยู่กับใครอะ
โอ้
กูขอโทษ
โอ้มุมดีมากอ่ะ
โอ้ยเหมือนญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยเลยอ่ะ
เออ
กูสัญญา ว่ากูจะไม่เป็นอะไร
กูรู้ ว่ามึงก็รู้สึก
อุ้ย อุ้ย
อุ้ยแม่
อุ้ยเรารออะไรขนาดนั้นนะ
เออ
อุ้ย
โอ้ my god โอ้ my god โอ้
เอ้ ยเอ้ย
my god โอ้โห
นี่กูเป็นอะไรไปวะ นี่ไม่ใช่กู
ถ้ามึงรักคุณคิน มึงต้องเตรียมใจไว้ เพราะกูไม่เคยเห็นคุณคินจริงจังกับใคร
ถึงผมจะเลวยังไงอะ แต่ถ้าเป็นคนที่ผมรัก ผมไม่มีวันทำร้ายความรู้สึกเขาขนาดนี้แน่นอน
อืม
มึงจะสร้างความเจ็บปวดให้กูไปถึงไหน แค่นี้ไม่พอใจใช่ปะ
อู้
เออทำดีมากเลยอ่ะ
อืม
โอ้โหดูเดือดมากเลยอ่ะบูมาก
อู้ หนังแอคชั่น
โอ้
น่าจะมันนะเนี่ย
เออ
ไม่ได้ดูแบบนี้มานานแล้วอะ
ปกติหนังไทยทำไม่สุดขนาดนี้นะ
ว้าว ใช่
มึงยุ่งกับกู กูไม่ว่า แต่อย่าใช้แผนลอบกัดแบบนี้
คนนี้น่าคุ้นมากเลย
มึงแน่ใจได้ไง
อืมน่าคน
ว่าเป็นฝีมือพวกกู คนที่ต้องการทำลายพวกมึงอะ ไม่ได้มีแค่ตระกูลรองหรอกนะ
โอ้ย
ไม่ได้เจอกันนานเลยนะคิน
โอ้นักแสดงเยอะมาก
สบายดีปะ
จริง
อุ้ย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เดี๋ยวเดี๋ยวโดนยิงอยู่
ใจเย็น อุ้ยอุ้ยอุ้ยคืออะไรอ่ะ น่าดูอ่ะฉันชอบหนังแนวแอคชั่น
เออ
เออตรงนี้ปังนะ
จริงภาพสวยมากเลยเนาะ
ภาพตรงนี้ปังนะ
กูบอกแล้ว วงการนี้ เข้าและออกยาก
เออ
ว้าว
ยอมอ่ะ KinnPorsche The Series
ตื่นกันทุกคนเลยนะไม่หลับเลยนะ พอเดินมา
พวกมึงทำเหี้ยอะไรกันเนี่ย
ป้าเงียบดิ ก็ แม่งท่าอะไรวะเนี่ย
กอด
เฮ้ยน่าดูมากเลยอ่ะ
น่าดูเฮ้ย ดูแบบว่าทีมสร้างดูยิ่งใหญ่อยู่นะเมื่อกี้
เออ แปลกมาก
เออเฮ้ย เซอร์ไพรส์นะคือ เราอ่ะชอบเป็นคนดูหนังเราอ่ะไม่ดูหนังผีใช่ปะ แต่เราชอบดูหนังแอคชั่นมากแบบว่าเฉินลงเฉินหลงอะไรมาก่อนอะ
อืม ฉันก็ดูฉันก็ดู
ดูตลอดแบบดูทุกอันอะไรอย่างเงี้ยแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยเมืองไทยมันไม่ค่อยมีแบบนี้จริงๆเรารู้สึกว่า
ไม่มี เฮ้ย แอบรู้สึกว่าเป็นซีรีส์วายใช่ป่ะที่มาทำบูออกจากนอกรั้วมหาลัยแล้วหนึ่ง
อ่ะออกไปไกล
ออกจากนอกรั้วมหาลัยแล้วหนึ่งทำเป็นนักเลงที่เป็นนักเลงแล้ว ตบตีกันแบบจริงๆแบบสุดมากอ่ะ
อืม
คือมันเป็นการถ่ายที่เรารู้สึกว่าโห ดูมัน แล้วก็ดูแบบดูน่าติดตามมากภาพถ่ายก็สวย นึกออกปะ
นักแสดงก็เล่นดี
เออแล้วนักแสดงใหม่ด้วย
ใช่ใหม่เกือบหมดใหม่แบบเราไม่เคยรู้จักมาก่อนเราก็ไม่รู้ว่าเขาผ่านการแสดงอะไรมาบ้างเนาะ
ใหม่เลยอ่ะ ไม่รู้จัก ยกเว้นพ่อพ่ออ่ะ
เอออย่างพี่พีทอะไรเงี้ยอะรู้จักตัวเออแต่คือแบบนักแสดงไม่รู้จักเลยสักคนนึงแต่ว่าดูจาก
พี่เอ็กซ์อย่างเงี้ยรู้จัก อืม
trailer แล้วก็ดูจาก teaser แล้วก็คือ เล่นดีกันนะ
นั่นดีมากคือเออคือเรารู้สึกว่าเขาคุมเรื่องอยู่นะต่อให้เป็นแบบพระเอกนายเอกใหม่อะไรอย่างเงี้ย
เออ อืมใช
แล้วก็ตั่วประกอบใดๆอ่ะคือเรารู้สึกว่าก็มาสร้างสีสันด้วยมีมีน้องในตระกูลคิม ที่ที่แบบว่าสร้างความตลก
ที่ดูซีรีส์อะเนาะ
เออ เออคือเรารู้สึกว่าต้องตลกมากๆอ่ะไอสำหรับตัวละครนั้นแต่ว่าในเรื่องของปมของนายเอกเนี้ยก็จะมีเรื่องครอบครัวด้วยเนอะก่อนที่จะมาก่อนที่จะมาเป็นบอดี้การ์ดให้กับพระเอกแล้วเนี่ยคือเหมือนแบบว่ามีปมครอบครัวด้วยเดี๋ยวน้องนี่ก็จะต้องเป็นห่วงพี่มากๆหลังจากมาเป็นบอดี้การ์ดซีนเมื่อกี้ดีมากซีนน้องอ่ะ
เออ ใช่ อืม ใช่ เนาะน้องน้องดูน่ารักอ่ะดูเล่นเป็นธรรมชาติแล้วก็จะมี
อืม
ดราม่าในเรื่องของแบบว่าความรัก
อืม
ว่าแบบเอ้ยจริงๆแล้วเขาจริงใจกับเราหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ใช่เพราะว่าเขาเป็นคนเจ้าชู้มาก่อน
เออ แล้วก็จะมีเรื่องแบบว่า
เออ
ตามตามสืบว่าจริงๆแล้วใครเป็นคนที่แบบปองร้ายตระกูลนี้จริงๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีทั้งคนที่เป็นศัตรูกันที่รู้กันอยู่แล้วว่าเป็นศัตรูแล้วก็จะมีเหมือนอีกกลุ่มหนึ่งที่ยังไม่รู้ว่าใคร
เออ แล้วพ่ออะที่เป็นพีทองเจือใช่ปะเหมือนเขาพูดกับพระเอกอะว่า
เออ
ต้องเป็นคนเนี้ยที่เป็นบอดี้การ์ดอะเพราะว่าเขามีส่วนเกี่ยวข้องกับตระกูล
อืม ใช่
ฉันงงมากว่ามันแบบเนื้อเรื่องมันก็คงจะลึกในระดับหนึ่ง
จริงเฮ้ยน่าน่าติดตามมากฉันอยากดูเรื่องนี้
แล้วก็แบบถ่ายสวยมากต้องยอมเลยนะการถ่ายแบบทำดีมากอะ
อืม
เออคือแบบการตัดต่อหรือฉากปู๊หรือ
ใช
ใดๆแส่งสีโดยเฉพาะฉากที่แบบเราต้องเฮยอะแบบโหภาพสวยมากคือตอนที่นายเอกคุยกับน้องอะ
อืม
ในห้องนอนอะ
ที่ที่เป็นรถไฟ
ใช่ที่รถไฟวิ่งพอดีอ่ะแสงสีเขียวตรงนั้นอ่ะมัน
ห้องที่ อืม
มันละมุนมากมันแบบมันดีแล้วมันดูเท่มันดูแบบมันดูเหมือนฉันกำลังดูซีเออซีรีส์ฝรั่งอ่ะ
เหมือนไม่ได้อยู่เมืองไทยเว้ยเหมือนแบบอยู่ญี่ปุ่นอยู่ฮ่องกงอะไรที่มันที่มันจะมีอพาร์ตเมนต์แล้วเป็นรถมีรถไฟเป็นข้างหลังอะเหมือนดูหนังฝรั่งบางเรื่องก็จะเป็นอย่างนั้น
อืม ใช่คือฉันน่ะนึกถึงหนังแบบคือเออเหมือนอยู่นิวยอร์กอะเหมือนเห็นเหมือนเห็นสะพานที่เป็นเหมือน
เออ
ใครใครเคยดูซีรีส์ฝรั่งที่แบบอยู่อพาร์ตเมนต์บ้างอะแล้วแล้วมันมันเหมือนเห็นสะพานที่แบบว่าเป็นแบบโท
อืม
tollway ป่ะเออที่แบบจะผัด
ข้ามแม่น้ำวะ
เอออะไรไม่คือมันจะมีสะพานที่แบบ
อืม
ผ่านตรงกระจกอะ
อืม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 
อารมณ์ประมาณเนี้ยคือเรารู้สึกว่าเออ feel มันได้ว่ะ
อืมใช่
แล้วก็แอบเซอร์ไพรส์เพราะว่าเราไม่รู้จักทั้ง production ข้อมูลซีรีส์นักแสดงไม่รู้เรื่องเลย
ใช่ ใช่ก็คือ
อืม
ถ้าถ้าใครแบบรู้เกี่ยวกับว่าเออข้อมูลทีม
ข้อมูล
production ทีมสร้างอะไรเงี้ยก็มาแชร์ข้อมูลได้นะคะเพราะว่า
ฉายที่ไหนก่อนเนี่ย
เออใช่ไม่มีบอกเลยอ่ะ
ฉายที่ไหนก่อนคือไม่รู้เรื่องเลยเนี่ยเรา blank มาก
อันเนี้ยเขาชื่อฟิล์มมันเนี่ย Official ก็น่าจะเป็นบริษัทที่สร้างเรื่องนี้แต่ไม่รู้ว่าเขาว่า
ใช่ แต่ไม่รู้ว่า
on air ที่ไหน
ใช่
เออ
แล้วดูแบบฉาก love scene คือดูเด็ดเผ็ดมันมากนะคะเออแบบว่าโอ้โหดูอะไรกันขนาดนั้นนะคะโอเค
จริง
<laughs> เออคือคือเราก็รู้สึกว่าทำออกมาได้สุดในทุกๆเรื่อง
ใช่แล้วซีนที่ฉันชอบมากคือซีนที่แบบว่ากำลังโดนยิงอยู่แล้วก็มาหลบหลังเสาแล้วก็จับ
แล้วก็จับจับจับอกแล้วก็คือแบบมึงกำลังโดนไล่ยิงอยู่มึงอย่าเพิ่งมา
แล้วแบบจับอก
มึงอย่าเพิ่งมา
เราว่าเขาเลือกอะตัวพระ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 เอกกับนายเอกได้ดีนะตัวพระเอกอะ
พระนาง อืม
ดูเป็นผู้ชายแบบแบดจริงๆเว้ยแบบแบบหน้าตา character อะ
โอแบดมาก ก็เหมือนพี่เอกอะ เหมือนพี่เอ็กซ์ที่อยู่ในเรื่องอะ
เออ เรารู้สึกว่าเขา casting มาดีแล้วดูดูเข้ากันด้วยสองคนเนี้ย
ใช่แต่ตอนแรกอะเราเข้าใจว่านายเอกอะคือนักแสดงอีกคนนึง คือเขามีความน่าคล้ายมากเว้ย คือมีความไทยๆแบบเนี้ย คนที่เล่นวอนอะ
อืม อืม
มันจะมีมี
คล้ายๆทรงผมก็คล้าย
ใช่ใช่ใช่คือคล้ายมากจนเราเอ๊ะ ใช่เปล่าวะแต่ไม่ใช่
ๆอืมอืม
ใหม่มากนะคะ ก็ฝากมาคอมเมนต์กันเนาะให้รายละเอียดข้อมูลเราหน่อย เพราะแบบว่าเนื้อเรื่องเนื้อเรื่องเราพอรู้แล้วว่าเรื่องมันเป็นไง
ใช่
นักแสดงฉายที่ไหนคะ นักแสดงมีใครบ้าง เราตามได้ที่ไหน แล้วก็ฉายที่ไหนด้วย
ใช่อยากรู้ว่า on air ทางช่องทางไหนเราจะได้รอติดตามแล้วก็คิดว่าเออถ้ามีโอกาสก็อยากอยากทำ
อืม
reaction นะเพราะว่าเป็นซีรีส์วายที่
น่าติดตามเรื่องหนึ่งเลยอะ
น่าตามมากมันมันน่าสนใจมากมันต่าง
มันไม่ใช่แค่พล็อตเรื่องไง แต่การถ่ายทำแม่งสวยมากอะสีเสือคือเปิดมาตอนแรกซีนที่แบบอยู่ข้างหลังร้านอะแล้วมันเห็นไฟไฟของนีออน่อะคือเราชมตั้งแต่ซีนแรกเลยนะโว้สีดีจัง
ใช่ อืม ใช จริง
เออ
อืมเหมือนไม่ใช่บาร์ที่เมืองไทยเนาะเหมือนเป็นบาร์แบบต่างประเทศอะ
ใช่ไม่ไม่ เหมือนเออ Coyote Ugly อะที่ดู Coyote Ugly อะเออ
เออดีอะเรื่องเนี้ย
เราติดตามนะคะ
รอนะคะรอแบบว่ายังไงก็ฝากทุกคนมาคอมเมนต์ใต้คลิปนะคะอย่างที่บอกไปแล้วก็เอ่อฝากด้วยถ้าเกิดเราได้มีโอกาสทำ reaction ก็อยากทำนะเออก็เดี๋ยวรอรอรอดูนะคะแล้วก็ถ้ามี reaction จริงก็ฝากทุกคนติดตาม reaction พวกเราด้วยนะคะ
ก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ
บ๊ายบายค่ะขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe
แล้วก็กดกระดิ่งด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะ